ข้อที่สอง
ทำได้ตอนไหน
อะไรนะครับ
ทำได้ตอนไหน
ก็นี่แหละครับเดี๋ยวกุมภาพันธ์ก็ทำได้แล้วครับนะครับไม่มีใครมาเหลียวแล ต้องต่อสู้กับชีวิตไปตามยถากรรมต้องดิ้นรน ด้วยตัวเอง บอกผมเสร็จก็ไปกาคนเดิมครับ ผมก็เลยสงสัยว่า แล้วเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นล่ะครับ พ่อแม่พี่น้องครับสามเหตุผลหนึ่งผมเชื่อว่านโยบายของพรรคประชาชนดีที่สุดตอบโจทย์ความเดือดร้อนของประชาชนและตอบโจทย์ความท้าทายของอนาคตมากที่สุด ข้อที่สอง
ทำได้ตอนไหน
อะไรนะครับ
ทำได้ตอนไหน
ก็นี่แหละครับเดี๋ยวกุมภาพันธ์ก็ทำได้แล้วครับ นะครับข้อที่สองครับ ข้อที่สอง นะครับข้อที่สองก็คือทีมบริหารของเราพร้อมเราเปิดมิติใหม่ทางการเมืองว่า เราเปิดทีมบริหารให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เห็นก่อนการเลือกตั้ง ทีมบริหารประเทศของเราไม่ได้มาจากบ้านไม่ได้มาจากมุ้งไม่ได้มาจากนามสกุลแต่มาจากความเหมาะสมความรู้ความสามารถ ขอบคุณครับ นะครับข้อที่สาม ประเทศไทยถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลง ดังนั้นพ่อแม่พี่น้องครับเอากันอีกครั้งวันที่8กุมภาพันธ์นี้ด้วย3เหตุผลนี้นโยบายของเราตอบโจทย์ทีมบริหารของพวกเราตอบโจทย์และถึงเวลาที่ประเทศไทยต้องเปลี่ยนแปลงถ้าใครเห็นด้วยกับสิ่งที่ผมพูด8กุมภาพันธ์นี้บัตร3ใบ ฟังดีๆนะครับอย่าสับสนบัตร3ใบ บัตรใบสีเขียวเลือกสสเขต ผู้สมัครของเราด้านซ้ายมือของผม คุณอภิยุทธ์ ณ กาฬสินธุ์เบอร์ บัตรใบสีชมพูทั้งประเทศทั้งประเทศ เบอร์เดียวกันหมดพรรคประชาชนเบอร์46และบัตรใบสุดท้ายบัตรใบสีเหลืองกาเห็นชอบ เพื่อให้เกิดการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นำประชาธิปไตยกลับมาให้ประเทศไทย อนาคตของประเทศไทยจะเป็นอย่างไรไม่ได้อยู่ที่พวกเรา อนาคตของประเทศไทยจะเป็นอย่างไร อยู่ที่พวกท่านท่านเลือกเอง 8 กุมภาพันธ์นี้ ทุกท่านจะไปกำหนดอนาคตของประเทศไทย อย่าลืมสิ่งที่ผมพูด3เหตุผล นโยบายของเราพร้อม ทีมบริหารประเทศของเราพร้อม และประเทศไทยถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนแปลงให้ลูกหลานของเรา ได้เกิดและเติบโตในสังคมที่ดีกว่านี้ ไปเลือกตั้งกันด้วยความหวังด้วยกำลังใจมาเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์มาร่วมเดินทางกับพวกเราเพื่อสร้างประเทศไทยที่ดีกว่านี้กันครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับเมื่อพี่น้องได้ยินการยืนยันแบบนี้แล้ว ทุกคนรอบนี้เปลี่ยนไม่เปลี่ยน เปลี่ยนกาพรรคอะไร